เมื่อคืนนี้ก็มีพรรคพวกส่งคลิปนะครับ รายการ หนึ่งมาให้ดูนะครับ จากช่องทีวีพูนะครับ เอ่อ เป็นคลิป ที่พูดถึง ตงตงนะครับ ว่าเป็นรักลวงโลกนะครับ ผม ผมก็ไม่สบายใจนะครับว่า ว่าหาว่าตงตงกับเบสเนี่ยเป็นรักลวงลวงโลก ผมในฐานะพ่อของน้องเบสนะครับ ครับ ก็เท่ากับว่าลูกสาวผมด้วยนะครับ นะครับ ว่าคู่นี้เป็นรักลวงโลก แล้วก็รายการนี้ก็ขอสัมภาษณ์ตงตงนะครับ ตงตงเขาก็ คุณไปขอสัมภาษณ์เขา ผมก็ดูนะครับในการสัมภาษณ์ตงตงนะครับ ตงตงก็ถ่ายคลิปส่งไปให้เขา นะครับ การพูดของตงตงวันนั้น เขาก็ค่อยๆพูด คิดแล้วก็พูด พูดช้าๆ คุณก็หาเขาว่าตงตงเนี่ย อ่านตามสคริปต์อีกนะครับ คือตงตงพูด ช้าๆค่อยๆคิดคิดแล้วพูด เพราะว่า ถ้าพูด อะไรไปเนี่ยกลัวผู้หญิงจะเสียหาย เขาพูดจากใจ เขาระวังคำพูด แล้วก็ การที่บอกว่ายังไม่เรียกว่าแฟนเนี่ย ก็เป็นการให้เกียรติ น้องเบสด้วย เพราะว่าเดี๋ยวโอ้เป็นแฟนแล้วครับ เดี๋ยวก็โดนดราม่าอีกว่า โอ้อายุอายุยี่สิบเอ็ดมีแฟนแล้วอ่านะ มันก็ มันก็อีกนะครับ ตงตงเขาพูดให้เกียรติผู้หญิงนะครับ คุณก็น่าจะดูออก คือเป็นแฟนไม่เป็นแฟนเนี่ย แค่ดูตามสายตาดูการประพฤติเนี่ย ก็รู้แล้วไม่ต้องพูดอะไรกันโตๆแล้วนะครับ แล้วก็พิธีกรมาพูดอย่างนี้อีกนะครับ มาพูดใส่ร้ายเขา ขอสัมภาษณ์เขาแล้วก็เอาประเด็นนี้ มาเรียกเรตติ้งอีกนะครับ คุณไปหักหลังเขาขอสัมภาษณ์เขาแล้วก็มาพูดให้เขาเสียหาย คุณไปหลักหักหลังเขาอีกนะครับ นะครับ รายการ อะไรอะจากทีวีพูเนี่ยใช้ไม่ได้ครับ คือเขาตั้งเขาศาสตร์ ให้สัมภาษณ์ถ่ายคลิปส่งไปให้คุณ คุณก็มาหักหลังเขานะครับ เขาแสดงความรักกันด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะครับ บริสุทธิ์ใจนะครับ คน คนเป็นล้านคนน่ะหลายคนน่ะทั่วประเทศอ่ะเขามองออก แล้วคุณบอกว่า คุณบอกว่า สร้างภาพโปรโมทรักลวงโลก หลอกลวงประชาชนเลิกเถอะ คุณก็เจอเคยเจอแต่ พวกแอบกินแอบแซบมันดีเหรอครับ มันดีเหรออันนี้เขาตรงไปตรงมา ถ้ามากินแอบถ้ามาแอบแซบแอบกินแอบแซบลูกผม <laughs> ผมก็เตะก้านคอให้ปากแตกไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น คนเนี่ยเขาดูออกดู ดูเป็นความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่เปิดเผยอยู่ในสายตาผมนะครับผม ผมเป็นนักกีฬาแล้วครอบครัวเรานักกีฬา ผมสอนลูกให้ตรงไปตรงมานะครับ อย่าหลอกลวงประชาชน คุณก็ มาว่าเขาอีกนะครับผม เพราะฉะนั้น นะครับ ผมคิดว่านะ พวกคุณเนี่ย คงไม่เจอไม่เคยเจอรักบริสุทธิ์ ไม่เคยเจอความรักที่จริงใจ คงมีแต่เจอแต่รักแอบกินแอบแซบนะครับ เพราะฉะนั้น ผมในฐานะ พ่อน้องเบสแท้ๆนะครับพ่อน้องเบสเนี่ย ต้องมาปกป้องลูกนะครับปกป้องลูกผม อ่าปกป้องตรงๆด้วยนะครับในฐานะลูกผู้ชายด้วยกันนะครับผมดูออก คนหลายล้านแล้วคนก็ดูออก คุณเนี่ย มาว่าเขาหิวแสง ช่องคุณนี่แหละทีวีพูนี่แหละ หิวเรตติ้ง <laughs> หิวเรตติ้ง เออไปโจมตีเขาเพื่อเรียกเรตติ้งของตัวเอง อืม มันน่าต่อยปากแตกจริง <laughs> ไม่ได้โม้